มาดูลูกโทษที่จุดโทษครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่าง manchester united ครับปะทะ manchester city คนแรกครับจะเป็นทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดยิงก่อนนะครับเป็นทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันด์ครับอยู่ที่บอลบรูโน่เจอกับเอเดอร์สันโมลาเอสแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหบรูโน่พลาดจุดโทษครับ เอาละครับมาดูคนแรกของทางฝั่ง manchester city กันหน่อยครับ เป็นทางด้านของเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ครับเจอกับอังเดโอนาน่า เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหไม่เข้าเหมือนกันครับฮาแลนด์ โอ้โหโอนาน่าเดาถูกเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับ คนที่สองของแมนยูไนเต็ดครับคริสเตียนเอริกเซนยิงโอ้โหเฉียบขาดเลยครับจังหวะนี้ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับแมนยูไนเต็ดครับ คนที่สองของ manchester city ครับแจ็คกิลลิสแล้วครับตรงกลาง ไม่พลาดครับกิลลิส ลัดมุสฮอยลุนครับ เลือกยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห สองเซฟไปแล้วครับเอเดอร์สัน คนที่สามของ manchester city ครับแบร์นาโดซินวายิงชนคานครับโอ้โห สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คนที่สี่ครับมาคัสแรดฟอร์ดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเอาแล้วครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำ ฟิลโฟเดนครับ โฟเดนยิงลูกนี้นิ่มๆครับ ตีเสมอให้ manchester city เป็นสองประตูต่อสองครับ คนที่ห้าครับคาเซมิโร่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาละครับแบบนี้คนต่อไปของ manchester city ไม่เข้าแพ้นะครับ จะเป็นทางด้านของฮูเลียนอาวาเลสเข้าเพื่อสู้ต่อครับ อาวาเลสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยังอยู่ครับ manchester city สกอตแม็กโทมิเน่ครับ แม็กโทมิเน่ยิงไม่เข้าครับโอ้โห เอเดอร์สันปัดได้ครับ แล้วแบบนี้คนต่อไปของ manchester city เข้าเพื่อปิดเกมครับมาเตโอโควาสิตเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นทางฝั่งของเรือใบสีฟ้า manchester city ครับบุกมาเฉือนเอาชนะลูกโทษที่โทษ manchester united ไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับจังหวะนี้
Seated during the match. Thank you for your cooperation.